สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคน สวัสดี FC ทุกคนเด้อจ้ะพ้อกัน เสาร์วันพฤหัสเนาะจ้ะ วันที่พฤหัสที่1เดือน12เนาะจ้ะ อากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง ตอนนี้ก็10 โมงเช้าจ้ะ ยายโดนัทกำลังเลิกงานแล้วเนาะจ้ะกำลังสิย่างกลับบ้าน เมื่อวานบ่มีคลิป ไปฝากพี่ฝากน้องฝาก FC วันนี้ก็เลย เฮ็ดคลิปจักหน่อยเนาะจ้ะระหว่าง ทางย่างกลับบ้านจ้ะพี่น้อง หนาวแห้ง เย็นจ้อยจ้อย วันที่1เป็นมื้อที่หลายๆคนรอคอยเนาะจ้ะ รวมทั้งยายโดนัทพร้อมจ้ะพี่น้อง <laughs> หวังว่ามื้อนี้สิมีโชคมีลาภ ขอแค่ลาภขอแค่โชคเนาะจ้ะบ่เอาข้าวเหนียว <laughs> หวังว่า FC ทุกผู้ทุกคนสิโชคหมานเด้อจ้ะมื้อนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศ หน้าหนาวจ้ะ ระหว่างทางกลับบ้านเนาะจ้ะ พูดคุยกับ FC จักหน้อยจ้ะพี่น้อง อาจสิได้ยินเสียงรถในเด้อจ้ะยายโดนัทย่างข้างถนนเนาะจ้ะ บางนี้เป็นถนนคนย่างข้างนอกนั่นจะเป็นนั่น ถนนรถแล่น จั่งใดก็เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้ะ โชคหมานใส่ปีใหม่เนาะจ้ะ มื้อนี้อากาศดีอยู่จ้ะแต่ว่าหนาว บ่มีแดด แต่ก็บ่มีฝนจ้ะ มีลมนิดๆ โรงงานใหญ่ โรงงานเฮ็ดเสื้อกันหนาวเสื้อไหมพรมจ้ะ ยายโดนัทก็เคยถ่ายเฮ็ดคลิปลงแล้วเนาะจ้ะว่าเกี่ยวกับโรงงานนี่ เสื้อกันหนาวอย่างแพง <laughs> แต่ของเขาดีจ้ะ ใส่ละอุ่น เนี่ยใกล้สิฮอดสถานีรถไฟแล้วจ้ะข้างหน้านะ สถานีรถไฟ แต่ว่ายายโดนัทบ่ได้ไปรถไฟเด้อจ้ะ บ้านแค่ย่างไปอีกประมาณ10 นาทีเนาะจ้ะก็ฮอดบ้าน เขาเจ้าเฮ็ดได้ซ่อมแซมทางรถไฟเนาะจ้ะรถไฟก็บ่แล่นมานี่ก็มีรถบัสมารับคน ไปในเมืองไปหยังซี้เนาะจ้ะ ตามสถานที่ต่างๆตามหมู่บ้านโน่นนี่นั่น จะมีรถบัสมารอรับแบบนี้จ้ะ โอ้ยเย็นมือพี่น้องเลย เย็นคักเย็นคัก เช้าตี 5:30ย่างไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ถนนเส้นนี้มืดตลอด สายเลยพี่น้องเอ้ยคันบ่ชินกับถนนบ่ชินกับทางเลย แม่นย่างตำ รั้วเขาคักๆตำข้างถนนคักๆมืดแบบมืดสนิท ปานว่า อิหยังก็เพิ่นเอิ้นปานเอาอิหยังมาปิดตาไว้ มืดคักมืดแน่ ดีแต่ว่า เราชินกับทางเนาะจ้ะเพราะว่าย่างทุกมื้อย่างถนนเส้นนี้มาเป็น10 ปีแล้ว ก็เลยจำได้ หม้องใดเป็นนั่น ที่เขาเฮ็ดให้รถ ชะลอความเร็วลงเนาะจ้ะเป็นเนินๆขึ้นอิหยังจั่งซี้ก็จำได้ก็เลย บ่ตำบ่ล้มถ้าแม่น บ่ชินน่ะจำบ่ได้นะโอ๊ย ล้มพุบเข่าเลยมื้อเช้านี้ รับรองว่าตำพู้นจำหม้องนั้น ที่อยู่ซื่อถังขยะน่ะเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นเนินขึ้นเนาะจ้ะ ให้รถแล่นช้าลงจั่งซี้ เราสามารถสะดุดได้ ล้มได้พี่น้อง แต่เราบ่ชินเราบ่จำบ่ได้เนาะ สงสัยเขาเจ้า เฮ็ดไฟหรือเฮ็ดหยังก็บ่รู้ ปกติแล้วมีไฟตลอดเส้นทางเลย นี่บ่ติดจักดวงมืดตึ๊ดตือ ไฟนำบ้านคนแถวนี้เขาเจ้าก็บ่เปิดเนี่ยบ้านสองหลังนี่ก็บ่เปิดไฟเมื่อเช้านี่ เพิ่งเปิดเนี่ย แสดงว่าไฟขาดหรือไฟตกหรือเป็นหยัง เย็นเย็นเย็น แสงคือจังเป็นมัวมัว ภาพสั้นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยเด้อจ้ะเด้อ ถือกล่องยางเนาะจ้ะพี่น้อง กสิบ่ นิ่ง บ่นิ่งบันไดเนาะจ้ะ มีเคลื่อนไหวเนี่ย อย่าฝ่าตาลายเด้อ FC เอ้ย ทุกบ้านก็ประดับประดาไปด้วย ไฟคริสต์มาสเนาะจ้ะ สวยงาม บ้านหลังหนึ่งใกล้ๆบ้านยายโดนัท โอ้จะเลี้ยวไปเห็นหลังคา ใส่หลายคักโพด หลายจนแบบ กายงามพี่น้อง <laughs> ใส่โพดใส่โพ โอ้ยคลิปนี้ก็มีอย่างไรจ้ะพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆพอได้พูดคุยกับ FC ทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ พอได้หายขึ้นหอดคิดถึงจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้เนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายโดนัท สู้ต่อไปจ้ะพี่น้อง คนเฮ็ด YouTube มีคนเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้ก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นยาชนิดหนึ่งจ้ะ เบิ่งจ้ะ บ้านข้างใกล้ๆบ้านยายโดนัท โอ้น บ้านยายโดนัทอยู่หลังถัดไป เบิ่งบ้านหลังนี้จ้ะ ใส่ซะเต็มที่เลย <laughs> โพดโพ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนและเฮงรวยๆเด้อจ้ะมื้อนี้ สวัสดีจ้า